สวัสดีค่ะทุกคน Marine and Me ขอพาไปทัวร์ Mermaid Contest ครั้งแรกของประเทศไทย ที่จัดไปเมื่อวันที่ ห้า สิงหาที่ผ่านมา มาดูบรรยากาศงานกันดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ช่วงเช้าเริ่มด้วยการประกวดการแต่งกายสวยๆของเหล่า mermaid โอ้โห เรียกได้ว่าจัดเต็มกันสุด ทั้งความสวยงามและ skill การ present concept ของชุด แต่ละคนก็สวยสมมงกันไปเลยค่ะ ทางนี้คือ mermaid ครีเมอรี่และ mermaid ฟาริดาหน้าม้าของเราเองค่ะ ส่วนงานหลักของครูมิ้นก็เป็นเงือกสาย bubble เอ็นเด็กนะคะว่าไม่ได้ ต่อกันช่วงบ่ายทุกคนกำลังมุงดูอะไรกันอยู่นะ mermaid show นั่นเองค่ะ ทั้งบนบกและใต้น้ำจะมีการถ่ายทอดสดขึ้นมาให้กองเชียร์และกรรมการดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทำกันขนาดนี้อยากบอกว่าเลิศทุกคน ครั้งนี้ครูมินก็ลงด้วยนะ เรียกว่าลงไปดำน้ำเล่น joy ๆก็แล้วกัน พอจบงานก็มา enjoy กับเพื่อนๆเงือกกันประมาณนี้เลย โอ้โห สวยกันทุกคนเลยอะ คราวหน้าใครอยากมาประกวดบ้าง ให้เตรียมตัวกันไว้เลยนะ แล้วถ้ามีกิจกรรมอะไรสนุกๆอีกจะเอามาอวดอีกนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยล่ะ
เอส ไอ ของเรานะคะ บินตรงมาจากภูเก็ตเลยนะคะ
กองเชียร์ตัวน้อยเห็นไหมอ Little Mermaid แพมแพมบอกมือเร็ว
สำหรับโชว์ใต้น้ำนะคะ